สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแตมค่ะฝ่ายขายโตโยต้าชัยภูมิบายพาสค่ะ
พลอยค่ะฝ่ายขายโตโยต้าชัยภูมิบายพาสค่ะ
เรามาทำอะไรนะ
เรามานำเสนอตัว Fortuner ค่ะ Leader ตัวนี้ค่ะที่จอดอยู่
โอเคครับผมอ่าโปรโมชั่นเดือนนี้มีอะไรบ้างครับน้องพลอยครับ
โปรโมชั่นเดือนนี้ก็จะได้เป็นส่วนลดดอกเบี้ยค่ะ พิเศษเพิ่มไปเลย แปดสิบ สตางค์
โอเค
ดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะส่งสี่ปี
ส่งกี่ปีครับสี่ปีเนาะ
ใช่ค่ะ สี่ปี
โอเค โอเคครับผม ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์บาท
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
ใช่
ใช่
โอเคครับผม
แล้ว
เราอยู่ที่ไหนอ่ะสังกัดเราอยู่ที่โตโยต้าอะไรอ่ะ
โตโยต้าชัยภูมิค่ะบายพาสสำนักงานใหญ่ค่ะ ที่จังหวัดชัยภูมิ
จังหวัดชัยภูมินะ ถ้าสนใจก็ติดต่อน้องพลอยเบอร์อะไรครับผม
น้องพลอยเบอร์เบอร์โทรติดต่อน้องพลอยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ห้า สี่ ค่ะ
น้องแต้มครับ
แตมค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง ค่ะ
โอเคครับผม
อันนี้ใช่ไหม
โหยหา ความรักความเมตตา หิวความ